ไทยจะเป็น Aviation Hub จริงเหรอ
อาคาร South Terminal นะคะ แล้วก็จะมีส่วนของ Cargo ส่วนของ เอ็ม อาร์ โอ เพื่อรองรับสิ่งสิ่งของ แล้วก็รองรับเครื่อง Aircraft ที่นำผู้โดยสารมาสู่สนามบินด้วย อันนี้ก็จะรองรับการเป็น Aviation Hub ในอนาคตไป เป็นการลงทุนประมาณ สิบสอง ปีนะคะ ประมาณสองแสนล้าน
ค่ะ
เราจะไม่ลงทุนทีเดียว
สุวรรณภูมิแน่นมาก AOT จะขยายเมื่อไหร่
กำลังจะมีการขยายในส่วนของส่วนต่อขยายของ Main Terminal ที่เร็วที่สุดณปัจจุบันก็คือส่วนต่อขยายที่ตะวันออกของ Main Terminal ที่สุวรรณภูมิค่ะหรือที่เราเรียกว่า
อ่า ค่ะ
East Expansion
และค่า พี เอส ซี ใหม่มาแน่ไหม
ถ้าเป็นไทม์ไลน์ปัจจุบันก็น่าจะเก็บจัดเก็บได้ที่เดือนพฤษภาคม
วันนี้เรามาพูดคุยกับคุณปวีณาจริยทิติพงศ์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บมจ.ท่าอากาศยานไทย หรือ AOT สวัสดีค่ะคุณนาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ทางสำนักข่าว InfoQuest ก็อยากจะทราบถึงแผนลงทุนการขยายสนามบินในช่วงที่คุณนาเป็นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ตรงนี้เนี่ยมีแผนการลงทุนขยายสนามบินที่เราบริหารอยู่ยังไงบ้างคะ
แผนขยายสนามบินของเราเนี่ยมีทั้งหกท่าอากาศยานเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเพิ่มอีกสองก็คืออย่างที่ทราบอยู่ในข่าวอยู่แล้วว่าทางภาคใต้เนี่ยก็จะมีสนามบินอันดามันนะคะทางเหนือก็จะมีสนามบินลานนา
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็เริ่มจากที่กรุงเทพก่อนนะคะ เนื่องจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยก็ค่อนข้างจะเต็มศักยภาพแล้ว ปัจจุบันในส่วนของ Infrastructure ที่เรามีเนี่ยคือมี Main Terminal มี Satellite แล้วก็มีสามรันเวย์เนี่ยค่ะศักยภาพจริงๆเนี่ยรับได้ที่ประมาณ หกสิบห้า ล้านคน ก็คือ หกสิบห้า ล้านผู้โดยสารต่อปีนะคะ ปัจจุบันเนี่ยปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสอง นะคะ
ค่ะ
มันก็เลยค่อนข้างจะเต็มแล้วเราก็แออัดมาก ปัจจุบันเนี่ยแผนเนี่ยก็คือมีการขยายกำลังจะมีการขยายในส่วนของส่วนต่อขยายของ Main Terminal ขยายเพื่ออะไร ขยายเพื่อรองรับ capacity ด้านของ land side แต่ปัจจุบันสิ่งที่แอดมากๆก็คือส่วนของ curb side แล้วก็ check in
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นการการสร้างตัว East Expansion เนี่ยจะทำให้เรามีพื้นที่ตรงนั้นเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ก็จะทำให้กลุ่ม Infrastructure ที่มีปัจจุบันเนี่ยสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากถึง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านคนในอนาคตอันใกล้นี้
อืม
ค่ะแต่ยังไงก็ตามเนี่ย demand ของการเดินทางของผู้โดยสารเนี่ยที่เข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยก็มีเติบโตขึ้นทุกปี การขยายด้านทิศใต้เนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเริ่มดำเนินการค่ะ แล้วก็ดำเนินการอย่างชาญฉลาดเพื่อให้เราสามารถรองรับ demand ที่เพิ่มขึ้นในอนาคตในอีกถัดจาก ห้า ปี หก ปีข้างหน้าได้ เพื่อให้การเติบโตของผู้โดยสารที่เข้าสู่ประเทศไทยไม่หยุดชะงัก
อืม
ด้านทิศใต้เนี่ยเราได้มีการทำ Master Plan เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใน Master Plan ของเราด้านทิศใต้เนี่ยก็อยู่ระหว่างนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีค่ะ แล้วก็ ในนั้นเนี่ยก็จะมีอาคารอาคาร South Terminal นะคะ แล้วก็จะมีส่วนของ Cargo ส่วนของ เอ็ม อาร์ โอ เพื่อรองรับสิ่งสิ่งของ แล้วก็รองรับเครื่อง Aircraft ที่นำผู้โดยสารมาสู่สนามบินด้วยอันนี้ก็จะรองรับการเป็น Aviation Hub ในอนาคต กลุ่มอาคาร Main Terminal Satellite แล้วก็ South Terminal รวมถึงรันเวย์ทั้ง สี่ รันเวย์เนี่ยจะทำให้ Capacity ของสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยรองรับผู้โดยสารได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนต่อปี แผนการลงทุนของ AOT ปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการปรับแผนค่อนข้างที่จะปรับใหญ่ก็คือเราจะไม่ลงทุนทีเดียว
อือฮึ ค่ะ
ถึงแม้เราจะบอกว่า South Terminal เนี่ยเป็น Ultimate Phase ของเรา แต่ใน Ultimate Phase นั้นน่ะก็จะแบ่งเป็นเฟสย่อยๆ
อือฮึ
อีกหลายเฟส เนื่องจากว่า
อืม
อยากให้ทุกท่าน ลองพิจารณาหรือว่าลองจินตนาการร่วมกันถึง ถ้าเกิดเรามี South Terminal ใช่ไหมคะ South Terminal เนี่ยต้องรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ ห้าสิบห้า ล้านคนอยู่แล้ว แต่การสร้าง
อือฮึ
South Terminal ใหญ่ในครั้งหนึ่งเนี่ยก็ข้อแรกเลยใช้เงินทุนค่อนข้างจะเยอะ กับใช้เวลาก่อสร้างนานนะคะพอในขณะที่
ค่ะ
Infrastructure ส่วนที่เราพูดเมื่อครู่คือส่วนเหนือ แล้วก็ส่วนของ Satellite เนี่ย ตันแล้วนะคะ ก็ปีนี้ หกสิบสอง ล้านแล้วนะคะ ตันที่ หกสิบห้า นะคะถ้าเพิ่มเพิ่ม
อือฮึ
East Expansion ได้ก็จะประมาณที่ เจ็ดสิบ นิดๆนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยน่าจะ reach ภายใน สี่ถึงห้า ปี สร้าง South เนี่ยถ้าสร้างใหญ่สิ่งที่ตามมาก็คือ หนึ่ง คือ operation cost ที่สูงมากกับ maintenance cost ที่สูง
อืม อือฮึค่ะ
นะคะกับใช้เวลานาน
ค่ะ
และผู้โดยสารเนี่ยก็จะค่อยๆเติบโตจากจุดที่ตันนั่นน่ะไปทีละนิดนะคะทำให้
ค่ะ
infrastructure เนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ไม่มีผู้ใช้งานก็อาจจะสร้างไปใหญ่ไปอาจจะไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่จะไม่ใช่
อา
efficient นะคะ ในเฟสของการสร้าง South Terminal นะคะ ก็เลยแบ่งออกมาเป็นเฟสย่อยตัว South Terminal เองก็ถูกแบ่งเป็นเฟส เพื่อสามารถสร้างได้เร็วขึ้น ใช้เงินลงทุนต่ำลงนะคะและสามารถรองรับผู้โดยสารที่เติบโตที่
อือฮึ
spill over จากตัวฝั่งเหนือมาที่ฝั่งใต้ได้ สามารถทำให้ลงทุนได้เร็วขึ้นนะคะใช้เงินน้อยลงมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
รวมถึงการบริการของสุวรรณภูมิก็ไม่หยุดชะงักค่ะ อันนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยสามารถรองรับผู้โดยสารเข้าสู่ประเทศได้มากขึ้นเรื่อยๆทุกปีค่ะ
อืม อืมค่ะ แผนลงทุนทั้งหมดเนี่ยใช้ วงเงินเท่าไรอะคะ
ถ้าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเป็นการลงทุนประมาณ
ค่ะ
สิบสอง ปีนะคะประมาณ
ค่ะ
สองแสนล้าน
สองแสนล้าน
ค่ะ
East กับ South Terminal สองแสน ล้าน รวมรันเวย์สี่ด้วย
รันเวย์สี่แล้วก็ระบบถนนใหม่
ค่ะ อา
รวมถึง Cargo เอ็ม อาร์ โอ General Aviation
อืมอืม
ค่ะแล้วก็ระบบไฟฟ้ารวมถึง
ค่ะ
อาคารส่วนควบเราเรียกอาคารส่วนควบก็จะมีพวก โรงผลิตน้ำ อาคารจอดรถที่เป็นส่วนให้บริการ แล้วก็
อืม
รถ เอ พี เอ็ม ต่างๆที่นำส่งผู้โดยสารจากจุดจอดรถเข้าสู่อาคาร
อาค่ะ
รวมถึง
อะฮะ
อุโมงค์ลอด แล้วก็ตัวเชื่อมต่อตัว
อืม
North กับ South Terminal ด้วยค่ะ
อา
ส่วนของดอนเมืองเนี่ย ดอนเมืองก็เนื่องจากตอนนี้มีสอง terminal นะคะ terminal inter เนี่ยแออัดมาก
อือฮึ
นะคะ ในแผนเนี่ยเราก็จะทำ terminal สาม ซึ่งเป็น terminal inter ในอนาคต
ค่ะ
ค่ะก็จะย้ายผู้โดยสารจาก
อืม
terminal หนึ่ง ซึ่งเป็นปัจจุบันเนี่ยไปที่ terminal สาม
ค่ะ
ส่วน terminal หนึ่งกับสองเนี่ยก็ปรับปรุงแล้วก็เป็น terminal domestic ซึ่ง capacity ของดอนเมืองเนี่ยในปลายทางแล้วเนี่ยจะรับได้ที่ สี่สิบ ล้านคน เนื่องจากดอนเมืองเนี่ยเป็นโครงการที่ต้องขออนุมัติตามการลงทุนของครม.โดยใช้เงินของททท.เอง โดยใช้งบลงทุนของททท.เองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตัวงบลงทุนเดิมเนี่ยได้ขอเอาไว้ตั้งแต่ปี หกห้า ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบริบทของการบินกับปัจจุบันเนี่ยมันก็แตกต่างกันค่ะ ตอนนี้การออกแบบก็ปรับให้เข้าสู่บริบทปัจจุบันค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดเล็กน้อยค่ะ แต่เนื่องจากเป็นโครงการที่อยู่ในการอนุมัติของครม.ก็เลยต้องไปขอการเปลี่ยนแปลงกับครม.ค่ะ ตอนนี้ก็นำเสนอสู่ครม.แล้วนะคะ
อืม จากที่เดิม เอ่อ ลงทุน สามหมื่นหกพัน ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราปรับไปเป็นเท่าไรคะ?
สามหมื่นหกพัน เนี่ยเป็นเงินลงทุนที่ขออนุมัติในปี หกห้า แต่เป็นเนื้อหาของเงินในปี
ใช่ค่ะ
หกหนึ่ง นะคะปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ปี
อืม
หกเก้า นะคะจาก
อือฮึ
สามหมื่นหกพัน เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ค่ะ
หกหมื่น โอ้โฮ เท่าตัวเลยนะ เกือบเท่าตัว
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเกิดเราตอนแรกเราก็คิดเหมือนกัน เอ๊ะ มันเพิ่ม เพิ่มเท่าตัว พอเราไปดู root cause ของตัวมูลค่าในอดีตเนี่ยค่ะมันก็สมเหตุสมผล
อืม อืมค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
บวกกับเนื้องานที่เกิดขึ้น เนื้องานที่เกิดขึ้นหลักๆ นอกเหนือจากแผนเดิมแล้วเนี่ย ก็คือ Junction Terminal
อื ม
Junction Terminal เนี่ยเดิมเนี่ย AOT มีความคิดว่าอยากจะให้มีผู้มาลงทุนนะคะสร้างอาคารนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่เราเนี่ยพอมีการศึกษาอย่างละเอียดแล้วเนี่ยก็พบว่าสนามบินดอนเมืองเนี่ยขาดเรื่องของจุดขนส่งหรือ transport หลักๆทำให้รถติดมากแออัดมาก
อืมใช่
เพราะฉะนั้น Junction Terminal เนี่ยเราก็เลยไม่คิดว่าจะต้องมามาทำเป็นส่วนของเชิงพาณิชย์อย่างเดียวมันควรเป็นจุดให้บริการผู้โดยสารที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงหรือแม้กระทั่งเป็นจุดที่ทำให้มา
อืม ค่ะ
drop แล้วก็ pick up ผู้โดยสารได้ รวมถึงมี
อืม
bus station นะคะที่ทำให้ผู้โดยสารที่จะเดินทางออกจากสนามบินดอนเมืองไปสู่ภูมิภาคต่างๆเนี่ยสามารถมาขึ้นรถแล้วก็มีจุดจอดรถรับส่งที่นี่ได้
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่า
อ๋อค่ะ
Junction Terminal เนี่ยเลยเข้ามาสู่ในเข้ามาอยู่ในแผนของดอนเมืองเพิ่มเติมค่ะ ก็จะมีมูลค่าตรงนั้นเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะก็ลำดับนะคะที่เร็วที่สุดณปัจจุบันก็คือส่วนต่อขยายที่ตะวันออกของ
อืม
Main Terminal ที่สุวรรณภูมิค่ะหรือที่เราเรียกว่า
อา ค่ะ
East Expansion
ซึ่งตรงนี้ลงทุนไปประมาณเท่าไรคะ
ประมาณ หมื่นสองพันล้านค่ะ
หมื่นสองพันล้านค่ะ แล้วหลังจากนั้น
ก็หลังจากนั้นก็ตอนนี้เราทำ Master Plan ของสุวรรณภูมิเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่า ถนนปัจจุบันนะคะที่เชื่อมต่อมอเตอร์เวย์กับบางนาตราดเนี่ยวิ่งอยู่บนรันเวย์เส้นที่สี่
อ่า
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องขยับถนนก่อนนะคะแล้วก็ในอนาคตถ้าเราจะทำอาคารฝั่งใต้เนี่ยต้องมีหลุมจอดถูกไหมคะเนื่องจากสุวรรณภูมิเนี่ยที่เราเลยเรียกกันในอดีตว่าหนองงูเห่าเป็นหนองจริงๆ
อืม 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 อืมอืมอืม
นะคะแล้วก็มีมีดินเนี่ยมีความชุ่มน้ำสูง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำลานจอดเนี่ยเราจะต้องทำการบดอัดดินซึ่งเราเรียกว่า soil consolidation อันเนี้ยต้องใช้เวลาประมาณปีถึงสองปี
อืมค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก่อนสำหรับการพัฒนาด้าน South ก็คือระบบถนนเส้นใหม่แล้วก็การทำ
ค่ะ
soil consolidation ค่ะ
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ได้ช้าเพราะว่าระหว่างนั้นเนี่ยก็สามารถออกแบบตัวอาคารได้เพราะว่าการออกแบบอาคารเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณปีครึ่งถึงสองปีอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ค่ะ ก็พอทำ soil consolidation ออกแบบอาคารเสร็จก็เริ่มก่อสร้างอาคารบางส่วนพอได้อาคารเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะย้ายผู้โดยสารจากส่วนของ main terminal บางส่วนเนี่ยเข้าไปอยู่ที่ South
ได้
ค่ะแล้วก็ทำให้สามารถปรับปรุงตัว main terminal ซึ่งปัจจุบันใช้มาปีที่ยี่สิบแล้ว
อืม
ค่ะก็จะเห็นว่าเราก็จะมีน้ำรั่วบ้างมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะปรับปรุงยากคือตัวในเองน่าจะเป็นน่าจะไม่รีบลงทุนจะลงทุนอย่างสมเหตุสมผลแล้วก็ลงทุนตามหลักของ
อ่า อ่า
productivity แล้วก็ efficiency อย่างเหมาะสม
อืมเอ่อ ลำดับถัดไปนี่จะเป็นสนามบินไหนคะที่เราจะต้องเร่ง
ก็เป็นดอนเมือง
ดอนเมืองก่อน
ค่ะดอนเมืองเนี่ยตอนนี้ก็ออกแบบเสร็จแล้วค่ะก็ส่วนดอนเมืองแออัดแออัดแล้วแล้วก็ความต้องการในการบินเข้าสู่สนามบินดอนเมืองเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
อยากให้พี่หนิงลองคิดดูว่าวันที่ตอนนี้หกสิบสองล้านคนของ
ของสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ ทั้ง Facility เนี่ยรับได้ประมาณหกสิบห้า
อืม
นะคะปัจจุบันกว่าเราจะสร้าง East Expansion เนี่ยใช้เวลาสี่ปีค่ะระหว่างที่ในปีนี้บวกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยผู้โดยสารก็จะเกินหกสิบห้าอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะแออัดดอนเมืองซึ่งตอนนี้เต็มแล้ว
ค่ะ
ค่ะแต่ยังพอรับได้อยู่ตอนนี้ดอนเมืองมีอยู่ที่ประมาณสามสิบสายการบินเนี่ยยังไงเนี่ยเราก็คงจะไม่ปฏิเสธลูกค้าแต่มันจะ
สามสิบล้าน
spill จากตัวสุวรรณภูมิเนี่ยมาสู่ดอนเมืองด้วย
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยดอนเมืองเนี่ยก็ต้องสร้างอาคารบางส่วนเพื่อขยายขีดความสามารถของสนามบินค่ะแล้วก็รองรับผู้โดยสารที่กำลังจะเติบโตระหว่างที่รอ
อือฮึ
South Terminal เข้ามาที่ดอนเมืองด้วยเพราะฉะนั้นการดำเนินการของ
อ๋อค่ะ
East Expansion กับดอนเมืองแล้วก็ South Terminal บางส่วนเนี่ยต้องดำเนินการพร้อมกัน
ปี หกเก้า เราจะเริ่มลงทุนสร้าง East Expansion
East Expansion แล้วก็มีดอนเมืองบางส่วน
อ่า ดอนเมือง ค่ะ
เพราะว่าดอนเมืองเนี่ยไม่สามารถสร้างทีเดียวได้เนื่องจากว่า
อืมอืม
เรา operate ไปด้วย
ค่ะ
สร้างไปด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ จะเป็นบางส่วนของเงินลงทุนค่ะ
อือฮึ
เราได้พิจารณา CAPEX แล้ว พิจารณาตัวตัวเงินลงทุนแล้วค่ะก็ตัว
อืม ค่ะ
cash flow ของเรายังมีความพร้อมอยู่ รวมถึงเรามีแหล่งเงินกู้ที่มีดอกเบี้ยราคาถูก
อืม ค่ะ
รวมถึงเรามีเครื่องมือทางการเงินต่างๆค่ะที่สามารถทำให้
ค่ะ อะฮะ
AOT เนี่ยสามารถบริหารจัดการตัวเงินลงทุนค่ะ แล้วก็balance ดอกเบี้ย รวมถึง balance ตัว capacity
อืม
หรือว่า ดี อี ratio ของ AOT ให้ยังคงอยู่ในเลเวลที่ดีต่อไปได้ค่ะ
อือฮึ อือ
ระหว่างการลงทุนเนี่ยค่ะ เราก็มีความจำเป็นจะต้องใช้เงินกู้บางส่วน
ค่ะ
ค่ะ เพื่อให้เพื่อให้
อืม
cash flow ของบริษัทเนี่ย smooth แต่จากการศึกษาผลของการเงินแล้วเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ operation แล้วสภาพแล้วก็สภาพคล่องค่ะ
สภาพคล่องอา อา
พี เอส ซี เป็นส่วนสำคัญนะคะ คือรายได้ของ AOT เนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าเรามี Aero กับ Non Aero
ใช่ค่ะ
ค่ะ สัดส่วนก็จะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งโดยวิสัยทัศน์ของของตัวนายเองเนี่ยนำมองว่าเราเป็นผู้ให้บริการสนามบินเนี่ยเราก็จะต้องมีรายได้ที่เกี่ยวข้องกับการบินที่ชัดเจน
อืม
และเพื่อสนับสนุนกิจการการบินอย่างถูกต้อง แต่โดยหลักแล้วเนี่ยเราให้บริการหลักคือสนามบิน
ค่ะ
รายได้หลักเราควรจะมาจากการบินอย่างถูกต้อง
อืม
นะคะน่าใช้คำว่าควรจะและถูกต้องด้วยหมายความว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่คือการปรับค่า
อืมค่ะ
พี เอส ซี เนี่ยเป็นการปรับที่สมเหตุสมผลและเป็นการปรับเพื่อความมั่นคงของการให้บริการด้านการบินนะคะ
ค่ะ
ส่วนของ non aero นะคะ เราก็ยังมีความจำเป็นจะต้องบริหารงานให้ดี แล้วก็สร้างผลกำไรให้กับบริษัทอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม ค่ะ
การขึ้นค่า พี เอส ซี ครั้งนี้จะทำให้ AOT เนี่ยมีรายได้จาก Aero นะคะเพิ่มขึ้นอีกประมาณปีละ หนึ่งหมื่น ล้านบาท
อืม
นะคะ ซึ่งก็คำนวณง่ายๆเป็นไปตามหัวผู้โดยสารคูณด้วยสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นคือสามร้อยเก้าสิบ
อืมค่ะ อือฮึ
บาท
ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็ในปีที่แล้วเนี่ยมีผู้โดยสาร สามสิบสี่ ล้านคน ก็คือผู้โดยสารขาออกของ
ค่ะ
International ขึ้นเฉพาะ International นะคะ แล้วขาออกเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะทำให้เงินที่ได้มาจากการจัดเก็บค่า พี เอส ซี เนี่ยนำไปลงทุนที่เรากล่าวมาข้างต้น
อืม
ค่ะ ได้อย่างถูกต้องค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเราไม่มีเงินส่วนนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถทำให้เราอะสามารถลงทุนในอนาคตได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าแค่
อืม
operation ปัจจุบันก็ไม่พออยู่แล้ว องค์ประกอบทั้งหมดบวกกับการจัดเก็บรายได้ที่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้เงินภาระเงินกู้หรือภาระดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยน้อยลงและเปลี่ยนแปลงไป ก็ทำให้โครงการต่างๆที่กล่าวขึ้นมาข้างต้นเนี่ยสำลิดผลได้ค่ะ
อืม
แล้วก็สร้างความยั่งยืนต่อทั้ง
อืม
AOT ต่อทั้งการบินค่ะ แล้วก็ต่อทั้งการให้บริการผู้โดยสารและเศรษฐกิจของประเทศในอนาคตได้ค่ะ
อืมค่ะ อืม เราจะเริ่มเห็นค่า พี เอส ซี เอ่อ แบบใหม่ได้เมื่อไหร่อะคะ จะมีการเก็บเมื่อไหร่
ก็ตามตามช่วงเวลานะคะ หลังจากที่มีการลงนามก็สี่เดือนนะคะ ก็เริ่มจัดเก็บได้ค่ะ ถ้าเป็นไทม์ไลน์ปัจจุบันก็น่าจะเก็บจัดเก็บได้ที่เดือนพฤษภาคม รายได้เนี่ยตอนนี้เป็นปีที่ประเมินยากมากค่ะเนื่องจากว่าเรามีส่วนลดจากเรื่องของสัญญาอ่า
อืม
duty free
คิง อืม
ค่ะ แล้วก็มีส่วนเพิ่มจากเรื่องของ
อืม
อ่า ค่า พี เอส ซีค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็มีส่วนเพิ่มจาก concessionaire บางส่วน เช่นกิจกรรมที่ไม่เคยมีมาเลยในอดีต ปัจจุบันก็มีอย่างเช่นการให้บริการ สี่ร้อย เฮิร์ตซ์ พี ซี แอร์ นะคะ
อืม
ก็ตอนนี้เราได้อัตราค่าภาระจากสำนักงานการบินพลเรือนแล้ว เราก็เริ่มจัดเก็บตั้งแต่เดือนสิงหาที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันมีทั้งส่วนเพิ่มแล้วก็ส่วนลดนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่คาดการณ์ยากมากคิดว่าเป็นปีที่
อืม
AOT ทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันเพื่อทำให้ บริษัทเกิดความมั่นคง เพื่อจะนำไปสู่ความยั่งยืนในอนาคตได้ค่ะ แต่ว่า
อืม
เมื่อเราผ่านปีนี้ไปเนี่ย ปีหน้าเนี่ยเราสามารถเก็บค่า พี เอส ซี ได้เต็มปีนะคะ รวมถึง การเจรจาธุรกิจ non aero ต่างๆ ในปีนี้ก็จะเริ่ม เห็นในปีหน้าและปีถัดไปค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
รายได้ของ AOT ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Aero และก็ non aero เนี่ยก็จะมีการเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดในปีถัดไปแล้วก็ปีถัดๆไปค่ะ
อืม
การเป็น Aviation Hub เนี่ย ในอดีตเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการขนส่งสินค้าทางอากาศมากนักค่ะผู้โดยสารเป็นหลักนะคะในปัจจุบันเนี่ยรูปแบบของการให้บริการทางอากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป
อืม ค่ะ
ค่ะผู้โดยสารจะมาได้เนี่ยก็มาโดย Aircraft
อืม
นะคะทำให้ Aircraft ที่มาถึงเราเนี่ยจะทำให้เราเป็น hub ได้เนี่ยเขาจะต้องมีที่พักหรือว่าที่ซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ของเขาค่ะปัจจุบันเนี่ยเราไม่มี
อืม อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางส่วนเราจำเป็นจะต้องจัดสรรพื้นที่ให้กับการซ่อมบำรุง Aircraft ด้วย
ค่ะ
ค่ะและใต้ท้อง Aircraft เนี่ย เอาสิ่งของมาด้วย
อืม
นะคะ cargo มาเพราะฉะนั้นก็ต้องมีที่เกี่ยวกับ
อืม
cargo ด้วย
ค่ะ
ค่ะการทำ Master Plan ฉบับนี้เนี่ย จึงเปลี่ยนจากสองอาคารเป็นหนึ่งอาคารตามบริบทของการบินณปัจจุบันและพื้นที่ที่เกิดขึ้นก็เป็นพื้นที่สำหรับ
อืม
ตัว เอ็ม อาร์ โอ แล้วก็ cargo คลังสินค้า
ค่ะ
แต่ศักยภาพเนี่ยเท่าเดิมเนื่องจากว่าเทคโนโลยีเนี่ยเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
รวมถึงจากที่มีสองอาคารเนี่ย พอมีสองอาคารปุ๊บไม่สามารถสร้างอาคารที่ใหญ่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่ามีหลุมจอดหลายๆครั้ง
อืม
ปัญหาเกิดขึ้นคือการขนส่ง
ค่ะ
ผู้โดยสารและก็การขนส่ง equipment
อืมค่ะ
กับการบริการเองเนี่ยค่อนข้างสะดุด พอไปหนึ่งอาคารปุ๊บทุกอย่างก็จะถูกปัญหานี้ก็ถูกคลี่คลายไปค่ะอีกอันนึงก็คือการให้บริการของผู้โดยสารจากหลากหลายกลุ่มค่ะผู้โดยสารเนี่ย
อืม
เดินทางตามเปลี่ยนแปลงตามวัตถุประสงค์อย่างเช่นบางท่านไปเที่ยวบางท่านไปทำงาน
อืม
ค่ะบางท่านเดินทางคนเดียวบางท่านเดินกับครอบครัว
ค่ะ
นะคะรวมถึง ผู้โดยสารที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยหรือเดินทางออกเนี่ยก็จะมีความต้องการหลากหลาย
อืมค่ะ
บางคนเป็นนักธุรกิจอยากจะมีโต๊ะทำงาน
อืม อือฮึ
บางคนเป็นครอบครัวอยากจะมีสนามเด็กเล่นให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงบางคนเนี่ยอยากจะ private ก็อยากจะใช้ private jet ซึ่ง การให้บริการเหล่านี้ต้องหลากหลายขึ้นค่ะ ก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในการให้บริการของสุวรรณภูมิ แล้วก็ท่าอื่นๆในอนาคตตัว AOT เนี่ยจากปีนี้เป็นต้นไปเราก็จะเข้าสู่การ
อือฮึ
transformation
อืม
transformation ตัวเองไม่ว่าจะเป็นการ transformation ในเรื่องของแนวคิด
ค่ะ
การ transformation ในเรื่องของบริการค่ะรวมถึงการลงทุนด้วย
อืม
การดำเนินงานของ AOT ในรูปแบบ ถัดไปคือรูปแบบของการเป็นส่วนหนึ่งของ องคาพยพของการบินในโลกนี้ และเราก็พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ค่ะ airline เนี่ยมีมากมายที่ต้องการที่จะมาเปลี่ยนถ่ายเครื่องในภูมิภาคเรา
อืม อือฮึ
นะคะ เพราะฉะนั้นยังมีความต้องการอีกมากในโลกนี้นะคะ ทำยังไงให้จากนี้ไปและอนาคตเนี่ย airline ต้องการมาเปลี่ยนถ่ายเครื่องในภูมิภาค มาเลือกเรา เราไม่ต้องการจะไปแย่งใครมาจากใครค่ะ
อืม
ความ demand ที่เพิ่มขึ้นในอนาคตมันมีมากเพียงพอสำหรับทุกคนค่ะแต่ตัวเราเองเราต้องเตรียมตัวเราให้พร้อม
อืม ค่ะ
ค่ะ และเราก็ต้องเดินไปกับเพื่อนเราในภูมิภาค และสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเป็นหนึ่งใน Aviation Hub ของภูมิภาคนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น
อืม
ranking ที่กล่าวถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการให้คะแนนของทุกคนค่ะก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้
ค่ะ
ranking ที่อันดับต้นๆนะคะ
อือฮึ
แต่อันนี้เราก็ต้องพยายามทำตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ อันนี้ก็คงต้องให้ผู้โดยสารเป็นผู้ให้คะแนนเรา
ค่ะอืม เอ่อเท่าที่ฟังดูแล้วก็ในการที่คุณนาได้มานั่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ผู้หญิงคนแรกนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่า AOT เนี่ยก็จะเห็นการ transform ครั้งใหญ่นะคะของ AOT ในยุคที่คุณนาเป็นผู้บริหารอยู่นะคะวันนี้ทางสำนักข่าว InfoQuest ก็ต้องขอขอบคุณคุณนามากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับทางเรา
ขอบพระคุณค่ะค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ